สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan นะครับ เราจะมา รีวิวรองเท้า ASICS นะครับ รุ่น Gel Fluss นะครับ รุ่นนี้เป็นรองเท้า ลูกค้าสั่งมาใส่ตีแบตนะครับ ก็หลายๆคนก็นิยมสั่งไปใส่ตีแบตนะครับ เพราะว่า มีเจลแล้วก็พื้นไม่สูงจนเกินไปนะครับผม เป็นคล้ายๆรองเท้า indoor นะครับ ใส่ตีแบต ด้วยนะครับผม ก็ตัวนี้จะมีด้วยกัน 3 สีนะครับ ผมเคยรีวิวในคลิปไปแล้ว 2 สีคือสีขาวแดงนะครับ สีแดง แดงแดงเลือดนกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีใหม่ล่าสุดครับ สีน้ำเงินขาวนะครับผม ตัวสีน้ำเงินขาวตัวนี้นะครับ เป็นสีออกใหม่สวยมากเลย มันจะออกน้ำเงินอมม่วงๆนะฮะ อ๋อต้องขอบอกก่อนเลยว่า รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่หน้ากว้างนะครับ คือเป็นรุ่น Y นะครับ หน้ากว้างของ ASICS นะครับ เหมาะสำหรับคนหน้าเท้ากว้างนะครับ หน้าเท้ากว้างแล้วหารองเท้าใส่ตีแบตครับ แนะนำรุ่นนี้เลยนะครับ ASICS Gel Fluss เรามาดูรายละเอียดรองเท้ากันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับสีน้ำเงินนะฮะ แต่ว่า พอ ดูไปมันก็จะอมม่วงๆนะ อมม่วงๆน้ำเงินนะครับ รายละเอียดรองเท้าครับ พื้นนะครับเป็นอย่างนี้นะครับผม เป็น non marking นะฮะ นี่ครับส้นเท้านะฮะ นี่เคย ตรงข้างเท้าด้านใน ตรงส้นเท้าเนี่ยก็ จะเป็น ยี่ห้อและโลโก้ ASICS นะครับ เราจะเห็นว่าพื้นหนังเนี่ยไม่ได้เป็นพื้นหนังเรียบๆนะฮะ จะเป็นพื้นหนังแบบ เหมือนกับ เป็นลาย เป็นเส้นๆนะครับที่หนัง ตัวรองเท้านะครับ ตรงส้นเนี่ยเป็นสีขาวนะฮะ แล้วตรงตัวรองเท้าสีน้ำเงินอมม่วงนะครับ ตรงโลโก้เนี่ยจะเป็นสีเทานะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับผม ตัวนี้เป็นหน้าเท้ากว้างครับของญี่ปุ่นนะครับผม ส่วน insole นะครับ insole เนี่ยเป็นลายจุดๆๆนะฮะ เป็นลายจุด นะครับ Gel Fluss นะครับผม นี่ เท้าด้านในตรงที่เราใช้ลากขาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นยาง เกินออกมาค่อนข้างจะ นิดๆนะครับ เพราะว่า เวลาเราลากเท้าตีแบตเนี่ยจะได้ไม่รองเท้าจะได้ไม่ถลอก นะครับ จะยืดรองเท้า ให้ใช้ได้นานยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคนตีแบตเนี่ย นะฮะ ตรงนี้เลยนะครับผม ตรงหน้าผ้านะครับจะเป็นหนังบวกผ้านะครับ ตรงนี้เป็นรูระบายอากาศ นะฮะ แล้วตรงนี้เนี่ยทนมากนะ เป็นหนังนะครับ เชือก แบนนะครับ เป็นเชือกแบน ตรงข้างเท้าด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น เหมือนพลาสติกล็อกด้านข้างเท้าเรานะฮะ จะไม่ย้วยไปย้วยมานะครับผม ตรงนี้ครับกดดูนุ่มมากนะครับ เป็นเจลนะฮะ ตรงพื้นเนี่ยนะครับผม ก็ ใครสนใจรองเท้ายี่ห้อ ASICS นะครับ แต่อยากได้หน้าเท้ากว้างๆนะฮะ แนะนำเลยครับรุ่นนี้ Asics Gel Fluss นะครับ เป็นหน้าเท้า super wide นะครับผม ของญี่ปุ่นนะฮะ ก็วันนี้ร้าน Pure Sport Equipment from Japan ก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ